สวัสดีนะครับ ผมเจนะครับวง Season Five เอ่อ เดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกประมาณปลายปีนะครับด้วยยังไงก็อยากจะ ฝากเอ่อ อัลบั้มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆของผมนะสามคน เอกจักเปานะครับเอ่อเขาตั้งใจ ซ้อมมากนะครับ แล้วก็ตั้งใจกับอัลบั้มนี้มาก เป็นซิงเกิลที่เรา มีบ้านแล้ว ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีบ้านแล้ว ตอนนี้เรามีบ้านแล้วครับ เป็นบ้านเก่าในขวดใหม่ครับ ครับ คือแกรมมี่นั่นเองนะครับ คือสนามหลวง สนามหลวง ผมเนี่ยใช้เวลากับเพื่อนประมาณ สิบสามปีได้นะครับ ในการที่จะเข้าค่ายนี้นะครับ ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มาที่ ค่ายนี้จริง ๆ นะครับ ก็จะได้เข้ามา เข้ามาได้ประมาณสี่เดือนแล้วครับสามสี่เดือนเพิ่งเซ็นสัญญาก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ต้องลองดูกันไป แต่ว่าไม่ว่าจะทีมทำงานหรืออะไรต่างๆนานา เป็นคนแกรมมี่หมดเลยครับ ผมก็เลยดีใจมากที่ได้มาอยู่ค่ายนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> พี่เจโอเค
ไม่อะ
มันเยอะยาวมาก